สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ สวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่นะครับ ที่ติดตามรับชมช่องเลขเด็ดๆ TSK นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะมาลงสูตร 2 ตัวบนตรงๆนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ ลงไว้ให้เพื่อให้ FC ได้พิจารณากันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สถิติเข้ามาแล้ว 6 งวดนะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่ 7 นะครับ ก็มาชมย้อนหลังนะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม 4 งวดนะครับ เริ่มงวดที่ออก 596 นะครับ ก็มาดูวิธีคิดนะครับ ให้ใช้หลักร้อยนะครับ หลักร้อยเป็นเลข 5 นะครับ ให้นับเพิ่มแต้ม 2 ครั้ง 5 เป็น 6 เป็น 7 จากนั้นให้บวกร้อยมาลัยนะครับ หลักร้อยบวกหลัก 10 นะครับ 5 บวก 9 ได้ 14 เอาแค่ 4 นะครับ 6 บวก 4 ได้ 10 เอาแค่ 0 7 บวก 0 ได้ 7 นะครับ เมื่อได้ 7 แล้วให้บวก 2 แต้มนะครับ เป็น 9 เมื่อได้ 9 แล้วบวก 3 แต้มนะครับ เป็น 2 ก็จะได้หลัก 10 มา 3 ตัวนะครับ 7 9 2 นะครับ จากนั้นก็มาหาหลักหน่วยนะครับ ให้ใช้หลักแสนและหลักหมื่นนะครับ หลักแสนเป็นเลข 7 หลักหมื่นเป็นเลข 2 นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนับเพิ่มแต้ม 3 ครั้ง 2 เป็น 3 เป็น 4 เป็น 5 และให้บวกร้อยมาลัย 7 บวก 2 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 2 2 บวก 4 ได้ 6 6 บวก 5 ได้ 1 เมื่อได้ 1 มาแล้วให้บวก 1 แต้มนะครับ เป็น 2 และ 2 ให้บวก 2 แต้มนะครับ เป็น 4 และ 1 ให้ลดแต้ม 1 ครั้ง เป็น 0 นะครับ จะได้หลักหน่วยมา 4 ตัวนะครับ 0 1 2 4 นะครับ และผลรางวัลงวดตัดไป 2 ตัวบนออก 21 นะครับ 3 ตัว 821 นะครับ เราก็จะได้เลข 2 ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลข 1 ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า 21 เข้า 2 ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ หลักร้อยเพิ่มแต้ม 2 ครั้งนะครับ 8 เป็น 9 เป็น 0 บวกร้อยมาลัย 8 บวก 2 ได้ 0 9 บวก 0 ได้ 9 0 บวก 9 ได้ 9 9 บวก 2 แต้มได้ 1 1 บวก 3 แต้มได้ 4 จะได้หลักสิบมา3ตัวนะครับ914นะครับ จากนั้นนำหลักแสนหลักหมื่นนะครับ4 2ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนับเพิ่มแต้ม3ครั้ง2เป็น3เป็น4เป็น5บวกร้อยมาลัย4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก4ได้3 3บวก5ได้8เมื่อได้8แล้วบวกเพิ่ม1แต้มเป็น9และ9บวกเพิ่ม2แต้มเป็น1และ8ให้ลดแต้มนะครับเหลือ7จะได้หลักหน่วย4ตัวนะครับ7 8 9 1และผลรางวัลงวดถัดไป2ตัวบนออก11นะครับ3ตัว8 1 1เราก็จะได้เลข1อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข1ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า11 2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับ หลักร้อยนับเพิ่ม2ครั้ง8เป็น9เป็น0บวกร้อยมาลัย8บวก1ได้9 9บวก9ได้8 0บวก8ได้8เมื่อได้8บวกเพิ่ม2แต้มได้0และได้0บวกเพิ่ม3แต้มได้3จะได้หลัก10 3ตัวนะครับ8 0 3แล้วก็นำหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักแสนเป็นเลข0หลักหมื่นเป็นเลข3ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนับเพิ่มแต้ม3ครั้ง3เป็น4เป็น5เป็น6บวกร้อยมาลัย0บวก3ได้3 3บวก4ได้7 7บวก5ได้2 2บวก6ได้8นะครับ8บวกเพิ่ม1แต้มได้9 9บวกเพิ่ม2แต้มได้1และ8ให้ลดแต้ม1แต้มเหลือ7นะครับ ก็จะได้หลักหน่วยมา4ตัวนะครับ7 8 9 1และผลรางวัลงวดถัดไป2ตัวบนออก89นะครับ3ตัว4 8 9เราก็จะได้เลข8ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข9ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า89 2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็มาชมกันต่อนะครับตำแหน่งหลักร้อยนับเพิ่มแต้ม2ครั้ง4เป็น5เป็น6บวกร้อยมาลัย4บวก2 4บวก8ได้2 5บวก2ได้7 6บวก7ได้3 3บวก2แต้มได้5 5บวก3แต้มได้8และนำหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักแสนเลข5หลักหมื่นเลข9นะครับ ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นเลข9นับเพิ่มแต้ม3ครั้ง9เป็น0เป็น1เป็น2บวกร้อยมาลัย5บวก9ได้4 4บวก0ได้4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7นะครับ เมื่อได้7บวก1แต้มได้8 8บวก2แต้มได้0 7ลดแต้ม1แต้ม เหลือ6นะครับ และผลรางวัลงวดถัดไป2ตัวบนออก36นะครับ3ตัว6 3 6เราก็จะได้เลข3ตรงนี้นะครับแล้วก็เลข6ตรงนี้นะครับ ก็จะเข้า36 2ตัวบนตรงๆนะครับ ก็ชมกันต่อนะครับหลักร้อยนับเพิ่มแต้ม2ครั้ง6เป็น7เป็น8บวกร้อยมาลัย6บวก3ได้9 7บวก9ได้6 8บวก6ได้4 4บวก2แต้มได้6 6บวก3แต้มได้9จะได้หลัก10มา3ตัวนะครับ4 6 9จากนั้นก็นำหลักแสนหลักหมื่นนะครับหลักแสนเป็นเลข9หลักหมื่นเป็นเลข9ใช้ตำแหน่งหลักหมื่นนะครับเลข9นับเพิ่มแต้มไป3ครั้ง9เป็น0เป็น1เป็น2บวกร้อยมาลัย9บวก9ได้8 8บวก0ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1 1เพิ่มแต้ม1ครั้งเป็น2 2บวก2แต้มเป็น4 1ลดแต้ม1ครั้งเหลือ0จะได้หลักหน่วย4ตัวนะครับ0 1 2 4จับคู่ชุดเด่นก็จะได้12ชุดนะครับ ประจำงวดวันที่7นะครับ เดือน10นะครับ2567เด่นทั้งหมด12ชุดนะครับ และงวดวันที่7เดือน10 2567นะครับ แอดจะเน้นให้ที่64นะครับ แล้วก็94นะครับ เน้นๆ2ชุดนี้นะครับ 64 แล้วก็ 94 นะครับ เน้นบนนะครับกันล่างไปกลับนะครับ โอเคนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ จะเดินต่อหรือเปล่านะครับแอดก็ไม่ทราบนะครับ ก็นำมาให้ FC ได้พิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ